สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Channel view YouTube อีกแล้ว เย้ วันนี้ก็จะมาขายสกุชี่นะคะ นี่ ก็อันนี้ก็เป็นชิ้นเดิมนะคะ มีชิ้นนี้แล้วก็มีทำใหม่นะคะ ก็แท็ก ใครจะเอาหรือไม่เอาก็บอกนะคะ เดี๋ยว นี่นะ สายไม่ใช่สายยืดนะคะ นี่ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราขยับกล้อง นี่นะ นี่ สติกเกอร์ Squishy View ห้าสิบบาทนะคะ ต่อราคาได้นะ ต่อ ถ้าต่อจะไม่มีของแถมนะคะ นิ่มสโลนะคะ ถ้าอยากดูคลิปบีบก็ไปดูคลิปที่แล้วนะคะ มาดูชิ้นต่อไปเลยค่ะ ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นกล้วยของคาเฟ่ดีเอ็นนะ เราทำเอง อันนี้ก็จะไม่ใช่แท็กของมันนะ อันนี้ก็แท็กเรา อืม เห็นเปล่า นี่นะคาเฟ่ดีเอ็น ด้านหลังก็จะเป็นนี้นะ โฟกัสนะสิกล้อง นี่นะคะ จะเป็นสายแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นรสใบเตยนะคะ ไม่มีใครทำ <laughs> กล้วยนะคะ นิ่มสโลนิดเดียวนะคะ อุ้ย ราคานี่นะ สติกเกอร์ ราคาห้าสิบบาทนะคะ เพราะว่าแพงนะคะ เพราะว่าแบบ ทำยาก หน้าหนังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ งานเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้แบบไม่ได้ทาแบบเลยขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เวลาจุ่มสีมันก็จะแบบ เอ่อ อย่างเงี้ย แบบมันจุ่มเลย ก็ไปดูชิ้นต่อไปเลยค่ะ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นปังแผ่นหน้ายิ้มนะคะ นิ่มๆนะคะ ไม่สโลว์ บางมากค่ะ ข้างบนตรงนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ไม่อยากให้ดูด้านหลังอะ <laughs> ด้านหลังก็จะมีดอดาวเต็มเลยค่ะ ดาวเต็มเลย Squishy View นะคะ อันแบบเละมาก เอ่ม ถ้าใครเอาชิ้นนี้เราเพิ่มของแถมให้อีกหนึ่งชิ้น จากหนึ่งชิ้นเพิ่มเป็นอีกหนึ่งชิ้นก็เป็นสองชิ้นนะคะ เพราะว่ามันเละราคาสิบบาทนะคะ เรายังไม่ได้แปะสติกเกอร์นะคะ ถ้ามีคนเอาเดี๋ยวเราจะแปะนะคะ นิ่มๆ ไปดูชิ้นต่อไปเลยค่ะ อันต่อมาก็จะเป็นกล้วยไอบลูมนะคะ ก็จะทำไม่ค่อยเหมือนมากนะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราถือไม้ให้ นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นราดซอสนะคะ ก็จะมีเหมือนกับท็อปปิ้งโรยนะคะ ไม้ก็เป็นไม้จริงนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีเหลืองกล้วยเลยนะคะ เหมือนจริงมากเลยค่ะ กล้วย นุ่มสโลว์นะคะ แต่แล้วเขาบอกว่าชิ้นนี้แบบสโลว์จนไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวดูนะคะว่ามันขึ้น ขึ้นจริงๆนะคะ อุ๊ยมือเปื้อนสี อ๋อไม่ใช่ เนี่ยค่ะ ขึ้นแล้วนี่ เห็นไหม ดูนะ นิ่มสโลว์มากเลยนะคะ ชิ้นนี้ เห็นไหมว่ามันขึ้น นี่นะคะ ก็ดูใกล้ๆเลยนะคะ ก็จะมีสีสัน ก็อันนี้ก็จะมีแพ็กเกจ อุ้ย มีแพ็กเกจให้นะคะ ก็จะถ้าคนสั่งซื้อก็จะให้เลือกนะคะ ว่าจะเอาแพ็กเกจธรรมดา ใสๆ ใสๆแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นตัวใสๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเอาเป็นแบบนี้ แบบนี้มันก็จะมีข้อเสียนะคะ คือแบบสีมันถลอก เราทำแล้วสีมันถลอกนะคะ นี่เห็นไหม ที่เป็นกล้วย แพ็กเกจ เดี๋ยวเอาให้ดูเลย นี่นะคะ มันถลอก แล้วก็เอาเทปใส่แปะนะคะ ส่วนชิ้นนี้ ส่วนถุงนี้ก็จะเป็นใสๆ ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะให้เลือกนะคะ ว่าจะเอาเป็นแบบไหน อันนี้ก็แบบใส เราใส่ให้ดู แบบนี้นะ อุ้ย แล้วก็แบบ แบบว่าแบบธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ให้เลือกเอานะคะว่าต้องการแบบไหน อืม วันนี้ก็ อุ้ย ลืมลืมลืม ก็จะมีตัวนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เราบอกเลยแล้วกันว่าเป็นของแถม โอเค ก็จะมีแค่นี้นะคะ สนใจติดต่อ แอดไลน์ เอ้ย เฟซบุ๊ก ข้าวหอม เอฟ ซี ภาษาไทยนะคะ เฟซส่วนตัว ถ้าจะเข้าไปดูรูป เข้าไปที่เพจ Squishy View ภาษาอังกฤษนะคะ Squishy เว้นวรรค View บ๊ายบาย